สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มเห็ดข่อยพี่น้อง โอ้ บ่แม่น หอย <laughs> เว้าผิด หอยพี่น้อง หอยเซอรี่ ลูกมันค่ำมา มันขึ้นมา ไข่เต็มอยู่ พุ้นนะ ไข่เต็มอยู่พี่น้อง ไข่หอยเซอรี่ ใหญ่ไวๆ ให้มันกินนั่นนั่น ต้นกล้วยกับผักบุ้ง เห็นน้ำแบบอันนี้เนี่ย บ่แม่นมันสกปรกเด้อพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนมื้อวานนี่ เทิงฝนก็ตก เมื่อคืนนี่มันหักเป็นแบบนี้ เพราะว่าเฮาใส่อันนี้หลาย ใส่ผักใส่หยังหลาย มันเลยขึ้นเป็นแบบนี้ นี่ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนี่มาใส่บ่อใหม่นี่ มันสิตายบ่นี่พี่น้อง กระบะปูนนี่ เขาเฮ็ดอันนั้นปูน แช่น้ำไว้หลายมื้อแล้วแหละ แต่ว่าเปลี่ยนน้ำออกอยู่ มันออกไข่นั่น มันใหญ่ไวๆ พี่น้อง แป๊บเดียว ใหญ่เลยมึงเนี่ย แป๊บเดียวเลยนี่ ใหญ่เลย หลายเป็นร้อย 200 โตอยู่ เนี่ยไข่มันเนี่ยนะ มันบ่ได้ตายเด้นั่นนะ ไต่งอมแงมงอมแงมอยู่ กลางเว็นมันก็ลงอันไปอยู่ข้างล่าง มันฮ้อน กลางคืนมันก็ ยามแลงมันก็ขึ้นมาหากินอาหาร เอาก้านมะพร้าวใส่ เลี้ยงแบบน้ำใสพี่น้อง เป่งน้ำซุมื้อ เอาน้ำออกซุมื้อ นี่ ที่มันออกไข่นั่นแหละ เอามาไว้บ่อนี่ ให้มันไข่อยู่นี่ เพราะว่าย่านมันกินลูกมัน โอ้ย ย่านมันกินไข่น้อยๆ นี่ ย่านมันกินพวกตัวน้อยๆ เลยแยกออกมาพี่น้อง นี่ก็ มันไข่แล้วก็เอา อันมันบ่ทันได้แตก เอามาไว้นี่ ให้มันแตกลงไปในนี่พี่น้อง ให้มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ เฮ็ดอันเบิ่งว่ามันสินี่ ประสบผลสำเร็จส่ำใดเนาะพี่น้อง เลี้ยงหอยเซอรี่ อันรังแบบนี้หลายๆ นี่ แต่ก่อนเลี้ยงแมงจิ้งหรีด รังหลาย มันรังเยอะก็เลยเอามาลองเลี้ยงหอยเบิ่ง นี่ เอาอัน มันสิตายบ่ มันตายของข่อยบ่นี่พี่น้อง กระบะอันเขาเทปูน แต่ว่าข่อยเคาะออกบ่เบิด บ่มีแฮงสิเคาะ ก็เลยเอาน้ำใส่ ใส่ไว้หลายมื้อแล้ว เทิงฝนก็ตก มันก็มีอันนั้นรั่วออกอยู่ดอก ว่ามันสิเป็น มันสิตายหรือมันสิอยู่พี่น้อง ซื้อเขามา 20 บาท เขามาขาย เอามาเลี้ยงไว้ ออกไข่เลย เยอะแยะ อาทิตย์หนึ่งเขาว่าน้ำใสมันก็ไข่ หอยนะ เลี้ยงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิประสบผลสำเร็จส่ำใด คันถ้ามันหลายก็สิขยายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือขั้นแรกของการอันนั้นเลี้ยงหอย เลี้ยงง่ายๆ ของกินก็ง่ายๆ ต้นกล้วย ต้นกล้วยยอดผักบุ้ง เอามาใส่ เปลี่ยนน้ำสองมื้อ เปลี่ยนน้ำสองมื้อ เปลี่ยนน้ำพี่น้อง บ่ได้ให้มันอันนั้น บ่ให้น้ำมันดำ เห็นดำๆจังซั่นก็เพิ่งเปลี่ยนมื้อวานนี่ เมื่อคืนฝนตกอยู่พี่น้อง พาไปเบิ่งหนูเด้อบัดนี้ มีหนูพร้อมพี่น้อง ฟาร์มหนูแต่ก่อนมีอันจักบ่อ สี่บ่อ ห้าบ่อ ตอนนี้ก็มีหลายเลยพี่น้อง เริ่มหลายแล้ว มีหนูไว้สุบ่อ ใส่บ่อละสามโต ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวแม่สอง ยังน้อยอยู่ซุมนี้ เอาออกจากแม่มัน หนูได้เดือนหนึ่งบ่ ฟางหน่อย เพราะว่าฝนตกห้ามฟาง เลยบ่ได้ไปเอามาใส่อีกพี่น้อง รอให้มันแดดซะก่อน ฝนตกหลายมื้อ ฝนตกสองสามมื้อ อันฝนตกบัด บ่รู้อีหยังมากัดหนูพี่น้องเอ้ย ตายแอแลมวันหนึ่งตัว อันนี้สามตัว ว่าเป็นตัวแม่สอง ตัวผู้ตัวหนึ่งเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่ อันแยกตัวมันหน่อยๆ เฮาต้องมาเบิ่งมันดูๆเนาะ มันสิได้คุ้นเนาะพี่น้อง นี่ สาม เอามาผสมพันธุ์กัน บ่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่พี่น้อง เอ้ย เบิ่งบ่ มันเบิ่งกะ เฮายังบ่เซียนเนาะ เฮาก็ว่ามันแม่นตัวผู้ตัวแม่อยู่แหละ แต่ว่ามันบ่รู้สิแม่นบ่ อันนี้ก็สามคือกันพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่แน่ อันนั้น 2 เดือนกว่านั่นแหละ ตัวบ่ เพิ่นเล่นน้ำ เฮามาเบิ่งเพิ่นดูๆ เพิ่นก็สิได้คุ้นชินกับเฮาเนาะพี่น้อง ได้จับก็ง่าย อันนี้ก็สามตัว กินอาหารดีอยู่พี่น้อง ไว้ มันมีสี่ตัวบ่เห็น อะไรหรอ ตัวแม่หลายกว่าตัวผู้ อันนี้สามตัวนี่เนี่ย บ่อนี่บ่ตายเมื่อวานนี่ ตัวหนึ่งบ่รู้อิหยังกัดมันพี่น้องเอ้ย น้ำมันซึมเข้ามา สิได้เอาทรายมาใส่มันอยู่ ฝนตกวันนี้น้ำท่วม น้ำมันซึมเข้ามา อันนี้ก็บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แยกออกจากลูกมัน น้ำก็บ่ให้ขาดพี่เนาะ ขาดน้ำตายโลดได้หนูเนาะ มืดแน่ทางนี้มัน อันนี้ก็ ลูกมันเหลือบ่กี่โตดอก แยกออกไปแล้ว ขุนหัวอาหาร ขุนอาหารมัน มันมืด บ่ได้เอาไฟมาพี่น้อง โอ้ย มด มดกัดข่อย เดี๋ยวแป้งมาใส่ เหลือลูกน้อยมัน เหลือบ่อใดลูกน้อยมัน บ่อนี่ ยังมีลูกน้อยอีกอยู่ จักโต หกโต เจ็ดโตนี่แหละ อันนี้ก็แยกออกเลยนี่ เหลือสามโต อันนี้ก็คุ้นชินเลยแหละ คันมันคุ้นเฮา เฮาก็จับง่ายพี่น้อง คันมันบ่คุ้นน่ะมันขู่ มันกระโดดใส่ นี่ นี่ตัวผู้ ตัวนั้น มีแต่ตัวผู้บ่คือกัดกันดี มีตัวผู้นี่สามตัว รอหาตัวแม่ไป เซาเซาเซา ไก่ก็เข้ามา ซุมนี้ยังน้อยอยู่นี่ หาก็ได้เดือนกว่า บ่ทันได้แยก แต่ว่าตัวผู้พ่อเพิ่นนี่ จับก็ได้อยู่พี่น้อง ลูบได้อยู่ แต่ว่าบ่กล้าจับอันนั้นดอก ย้านมันกัด ตัวผู้อะ ตัวผู้น่ะ คุ้นอยู่ จับก็ได้อยู่ อันนี้ก็แยกออกไปแล้วนี่ หนูเดือนกว่านี่แยกออกไปแล้ว เหลือแต่ผัวกับเมีย เหลือแต่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ โดดใส่ดีได้ได้นี่ เชียว จักรยานใส่ดีๆ บ่อนี่บ่ออกจักเทื่อ บ่ออกลูกจักเทื่อบ่อนี่ เบิ่ง นอน ออกยังดุ ตัวใหญ่ๆ ตัวผู้ อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง บ่อหนู ตอนนี้ได้หลายแล้ว จากที่สี่บ่อ ห้าบ่อ จักโตนี่ สี่โต กัดแต่กัน เซาไก่ มันอันนั้นหายนี่ บ่อนี่มันหาย มันบ่ถืกกัน อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง หนูจ้ะหนู บ่อนี่ก็จักโต สามโต มีหลายอยู่แหละพี่น้อง เริ่มขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆ ทันได้แยกออกก็มีบ่อนี่หกโต กับบ่อพุ้น ที่มันมีลูกน้อยนะพี่น้อง ทันได้แยกนะ บ่อพุ้น บ่อพุ้นเจ็ดโต บ่อนี่ก็เจ็ดโตบ่ นั่นแหละ นอกนั้นแยกออกเบิดแล้ว เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คนบ้านๆก็เว้าแบบบ้านๆจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮาสิเว้าเพราะเว้าม่วนกัน เห็นเว้าบ่ม่วนก็จริงใจเด้อพี่น้อง จริงใจเด้อ เห็นว่าเว้าจังซี่ก็เป็นคนแบบนี้แหละ เว้าจ๋าๆนำหมู่บ่เป็น มันบ่แม่นอันนี้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เว้าห้าวๆกะจริงใจเด้อพี่น้อง อันผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอันสนใจกะทักเฟซทักไลน์มาเด้อพี่น้อง เข้ามาถามได้เด้อ หนูกำลังขยาย สิได้ต่ออันนี้ออกไปอีก ต่อออกไปอีกพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเต็มแล้วหม่องน่ะ ก็เฮ็ดเพื่อได้กินนะพี่น้องเนาะ อยากกินเฮาก็กิน อยากเหลือกินเฮาก็ขาย มาอยู่บ้านก็ต้องมีแนวเฮ็ดเนาะ หารายได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะ มีสวน มีเฮ็ดสวนปอสวนมันก็เพื่อสิได้ขายเนาะ ปีหนึ่งพู้นจั่งสิได้ขุด สวนมันก็มีพี่น้อง มื้อวานนี่บ่ได้อยู่ ไปใส่ปุ๋ยมัน ฝนตกสองมื้อน่ะ บักหอยข่อยพี่น้อง ข่อยย้ายบ่อใหม่ น้ำใส แต่ว่ามันสิรอดบ่เนาะ มันเป็นปูนเนาะ แต่ก็แช่น้ำไว้หลายมื้อแล้ว ต้นกล้วยใส่ไว้ สิได้เอาผักใส่ให้เพิ่นอีกพี่น้อง หมากม่วงก็กินได้ นี่นะ หาลางเทื่อก็เอาข้าวนึ่งเฮานี่มาใส่ให้พร้อม หมากหอยนี่ ใหญ่ไวอยู่พี่น้อง เลี้ยงง่าย มักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้อง ขั้นแรกกำลัง อันนี้ ลองเฮ็ดเบิ่ง สิได้ผลบ่ เห็นเขาเฮ็ดเนาะ พอได้กินพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเขา บัดยามเฮาอยากเฮาก็มาเก็บเอาโลด อันนี้น้ำใส เฮาบ่ต้องไปแช่ให้ขี้ดินมันออกพี่น้อง คือว่าล้างต้มได้เลย มาอยู่กับปลูกต้นไม้ หมากทุเรียน หมากอัน ของอยู่ของกิน หมากพงหมากพร้าวพี่น้อง ข้างบ้าน ปลูกไว้ เรื่องฝนมันตกดี เฮาก็บ่ต้องหดน้ำมันนะพี่น้อง ทางพุ้นก็เป็นต้นหมากนาว นี่ก็พื้นที่นี่มันก็เหลือหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิต่อโรงหนูออก นี่แหละบ้านก็ได้ หลังน้อยๆ พี่น้อง พอได้อยู่กับลูกกับเต้า โอ้ย น้องไห้ซั่นว่า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นี่เด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ไปแล้ว ไปเบิ่งลูกกับลูกไห้พี่น้อง ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า